อยากลองของกับข้าใช่ไหม ไปล่าตัวมันมา พวกมึงก็มาให้กูฆ่าแล้ว
มาครับทุกคน เสียงใครไม่รู้นะครับกรีดร้องจากป่าด้านนู้นนะครับ ตอนนี้ผมก็ กำลังสะกดรอยตามนะครับตามไอ้ตัวดำที่ผมเห็นอยู่นะทุกคน ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ผมอยากจะรู้ว่ามัน ตั้งใจจะทำอะไรกันแน่นะครับทุกคน ผมเห็นมันเนี่ยพกย่ามมาใบหนึ่งแล้วก็ กรีดร้องลั่นป่าเลย นะครับซึ่งตอนนี้ผมก็ยังได้ยินเสียงกรีดร้องอยู่ ซึ่งผมไม่รู้ว่าไอ้ตัวที่ผมเจอมันอยู่กันกี่ตัวนะครับ นี่ ผมมาเห็นกับ เข้ากับต้นไม้ปริศนานะครับคล้ายๆต้นมะขามนะครับ ผมไม่ทราบว่าใช่หรือเปล่านะครับ นี่ มีรอยแบบโดนยิงนะครับเหมือนมีคนเอาปืนเนี่ยมายิงเล่นด้วยนะครับแล้วก็เนี่ยหลายจุดเลย แล้วก็อันนี้น่าจะมีคนเนี่ย ใช้กระสุนยิงเข้าไป แล้วก็โดนมีดนะครับป่าหลายจุดมากตรงนี้ เสียงเดิมกลับมาอีกแล้ว เสียงเดิมกลับมาอีกแล้วครับทุกคน แต่จุดหมายที่ผมต้องการคือไอตัวที่ผมเจอเมื่อเช้านะครับผมอยากจะรู้ว่ามัน จะทำอะไรกันแน่นะครับ ยังไงทุกคนผมจะตามให้เจอนะครับตามติดๆผมเชื่อว่ามันไปไหนได้ยังไม่ไกลหรอก ไปครับ สรุปไอตัวที่ผมตั้งใจจะมาหาวันนี้เลยผมไม่เจอแล้ว ผมคิดว่าพวกเหล่าฝูงของมันนะครับน่าจะลากเอาไปเก็บ ไปทำพิธีอะไรของพวกมันกันไปแล้วนะครับไอตัวพวกนี้ผมไม่รู้นะผม ไม่ได้ศึกษามา ผมรู้ไม่ลึกนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมมาเห็นไอตัวคล้ายที่กับลงอ้วนเคียนมากอย่างที่ผมพาทุกคนไปดูคลิปที่แล้ว นะครับ เนื้อตัวของมันคล้ายกันมาก แต่ไอตัวที่ผมเจอ จากคลิปที่แล้วมันยังมีความคล้ายมนุษย์อยู่ไง ซึ่งผมอยากรู้ว่ามันตั้งใจจะมาทำอะไรกันแน่ แล้วเสียงกรีดร้องนะครับจากผืนป่าด้านนู้นนะครับ กรีดร้องไม่หยุดเลยนะครับ เมื่อกี้มันก็วิ่งมาทางนี้นะทุกคน มันไวอะไรขนาดนั้นนะ ผมไม่เข้าใจเลย เจอแล้ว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  เจอแล้วครับทุกคน นู่นเลยนู่นเลย ไม่ตามล่าได้ไงไม่ตามล่าได้ยังไง อ่ะทุกคน ไม่ตามก็ไม่รู้ใช่ไหมครับ ต้องตามมันต้องตาม สายเสียงอีกแล้วนะครับ ป่าที่นี่ไม่รู้ว่าอาถรรพ์อะไรจะเยอะขนาดนี้นะ สายสิญจน์ทั่วป่าเลยนะครับ มันเป็นไร เดี๋ยวมันเป็นไรอ่ะ ไอตัวนี้ที่ผมบอกว่ายังมีความคล้ายมนุษย์อยู่ ดูตัวผอมแห้งมากเลยทุกคน ผมคิดว่าเขาน่าจะโดนแบบ ใช้งานมาหรือเปล่า นะ ดูดิมันไม่ได้กินอะไรมา เดี๋ยว ผมขอตามมันไปก่อน ผมอยากรู้ว่ามันจะไปไหน เสียงกรีดร้องจากด้านนู้นดังมาอีกแล้ว เดี๋ยวมัน กำลังจะไปไหนของมันแล้ว มันตั้งใจจะทำอะไรของมันนะครับทุกคน ผมต้องรู้ให้ได้ ทุกคน ใครวะนะ ใครวะนะ ทุกคนใครวะนะ เดี๋ยวทำไม ใบหน้าของมันประหลาดอย่างเงี้ยทุกคน ไอ้นี่น่าจะเป็นตัวบงการหรือเปล่า เดี๋ยวผมดูหน้ามันให้ชัดก่อน
ไปจัดการมัน
ไอ้มือไฟนะครับทุกคน
ข้ามือไฟ กลับมาแล้ว ไปจัดการมัน
ดูใบหน้าทุกคนเละจัด สยองแน่นที เหมือนมันกำลังจะพยายามทำพิธีอะไรบางอย่าง
จัดการมัน
อยู่จังมันไกลมาก ผมจะไปหาที่แอบนะครับ เสียงกรีดร้องจากฝั่งนั้นมาอีกแล้ว
มึงจะทำไหนมันจะทำ
ทำไม ทุกคนดูหน้าของมัน
รู้ไว้เถอะนะ
เละเทะเลยนะครับไอ้มือไฟ
กูมือไฟกลับมาแล้ว ไปล่าตัวมันมา ลองดีกับข้า ข้าบอกให้ไปล่าตัวมันมา ไปล่าตัวมันมา ในที่สุด กูก็ได้กลับมาแล้ว จะกลับมา ฆ่าให้หมด
โอ้ย กูเอง มึงตามล่าใครวะ
ไปไหนวะ
มึงจะตามล่าใคร
ไม่เสียเวลาให้กูตามหาพวกมึง มึงก็มาให้กูฆ่าแล้ว
มึงเห็นไหมกูพกอะไรมา มึงดูดิ มึงเห็นไหมเนี่ย กูมีอะไรติดตัวมึงกล้าเข้ามาไหม มึงกล้ามึงก็เข้ามา
กูกลับมาครั้งนี้ กูจะฆ่าพวกมึงให้หมด
เฮ้ยมึงยังไม่หยุดปลุกพวกผีอีกเหรอวะ มึงว่างมากเหรอเฮ้ย หน้ามึงไปโดนอะไรมาวะประหลาดขนาดนี้เลยเหรอตอนแรกกูยังไม่เห็นเป็นอย่างนี้เลยนะ รอบหน้าเนี่ยหน้ามึงคงไม่เละแบบนี้ละมึงคงจะเหลือแต่กระดูก
ไอ้ห้องลูกพ่อ ออกมาหาพ่อในโลก ฮ่าฮ่า ฮ่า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  ไม่เสียเวลากูตามหาพวกมึง พวกมึงก็มาให้กูฆ่าแล้ว อาจารย์ของพวกมึง กูจะเก็บทีละตัว
มึงว่าไงนะ
มึงไปบอกอาจารย์ของมึงนะ กูจะเก็บทีละตัว
มึงแน่ใจเหรอ
กูแน่ใจ
มึงแน่ใจก็ดี
กลับมาครั้งนี้ กูจะเอาชีวิตอาจารย์บอกมึงให้หมด
เหรอ
ฮ่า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 
ปลุกผีมาใช้งานอีกมึงไอ้ชิบหาย มึงแน่จริงมึงอย่า มึงแน่จริงมึงมาเอาชีวิตกูก่อนมามึงอย่าเอาชีวิตอาจารย์กูให้รอดก่อน ก่อนอื่นเนี่ยมึงมาเอาชีวิตกูก่อนเนี่ย
มันยังไม่ถึงเวลา ถึงเวลาเมื่อไหร่ กูเก็บพร้อมกับอาจารย์มึงแน่นอน แล้วทำไมเดินนี้ล่ะ
สภาพมึงเนี่ย
มึงกลัวอะไรวะ
ใครกลัวมึงวะ มึงกล้าเข้ามาไหมล่ะ
กลับมาครั้งนี้ คนอย่างพวกมึง ไม่มีอะไรกูกลัวอะไรทั้งนั้น
เฮ้ยมึงเล่นของ
ฮ่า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 
จนมึงหลอนหมดแล้วเนี่ย
ฮ่าฮ่าฮ่า
มึงรู้ตัวป่ะ ว่ามึงเล่นของจนมึงหลอนหมดแล้วเนี่ย
บอกมึงมีอะไรกูกลัววะ
เล่นของจนหลอนหมดแล้วเนี่ย หน้าไปโดนอะไรมาเนี่ย
ไม่จำเป็นต้องรู้
มึงโดนไฟเผาหน้าตัวเองปะเนี่ย ชิบหายผมก็ว่าแล้วแปลกๆไอ้นั่น อยู่ๆแม่งกรีดร้องออกมาทุกคน ที่ไหนได้ไอ้หมอนี่มันเป็นคนบงการนะครับ หลบก่อนทุกคน หลบก่อน ปวดเท้านะครับทุกคน เฮ้ยมึงยังไม่หยุดตามกูมาอีกเหรอวะ ทางใครทางมันอยู่วะ
ครั้งนี้ กูจะไปมึงไป ให้กลับไปบอกอาจารย์มึง ว่ากูกลับมาแล้ว กูจะกลับมาเอาชีวิตพวกมึงทุกตัว
สภาพมึงนะก่อนมึงจะเอาชีวิตกูมึงรักษาหน้ามึงก่อน เฮ้ยมึงตามมาดิวะ แน่จริงมึงตามมา
ยังไม่ถึงเวลาของมึง อย่ารีบร้อน
เอามึงตามมาดิ ชิบหายมึงตามมาดิ เอาเฮ้ยตามมา เอ้ยมึงไปไหนวะ
มึงจะลองดีกับกูใช่ไหม
เออมึงตามมาดิ กูอยากให้มึงตามมาเนี่ย
อย่ามาลองดีกับกู
เอามึงตามมาดิ
คนอย่างพวกมึง จะทำให้ตายเมื่อไรก็ได้
เอามึงตามมาดิวะ
ไอ้หงลูกพ่อ ออกมาเล่นงานมันเถอะ
ต้องรีบหนีแล้วทุกคน ผมว่ารีบเพ่นก่อนดีกว่า
ไอ้หงลูกกู
เริ่มมืดแล้วทุกคน
หวาดกลัวแล้ว
ตอนนี้แบบ พระอาทิตย์เริ่มตกดินแล้วนะครับ ยิ่งมืดยิ่งอันตรายนะครับ ช่วงเช้าผมไม่ค่อยได้กลัวอะไรอยู่แล้วนะครับเพราะว่า ช่วงเช้ามันไอ้พวกนี้มันจะอ่อนแรงนะครับ ไม่เหมือนช่วงตอนคืนนะครับถ้าเป็นช่วงตอนคืนแล้วก็บอกได้เลยนะครับอิทธิฤทธิ์ของพวกมัน ร้ายแรงมากนะครับ ต่อกรไม่ได้เลยนะ ผมเลยแบบคิดว่าผมไม่ได้กลัวนะครับในช่วงเช้าอย่างนี้ นะครับแต่ก่อนพระอาทิตย์ตกดินเนี่ยเราต้อง รีบกลับนะครับให้ถึงปลายทางที่เราจะคิดว่ามันปลอดภัยแล้วนะ ยังตามผมมาอยู่เลยทุกคน ตามผมไม่หยุดเลยเว้ย ก่อนก่อน